ค่ะพี่เพนสวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้พี่เพนออกตลาดกรีนมอเป็นวันแรกในรอบ 4-5 เดือนที่โควิดระบาดหนักเนาะ วันนี้เพนพามาเที่ยวตลาด จริงๆตลาดเปิดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ว่า พี่เพนอะไม่พร้อมเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้พ่อค้าแม่ค้าก็มาพอประมาณค่ะอันเนี้ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวพามาดูแผงพี่เพนว่าวันนี้พี่เพนมีอะไรมาขายมั่ง ก็ของพี่เพนส่วนมากจะไม่ได้เตรียมอะไรเยอะเลยค่ะเพราะของก็ไม่ค่อยมี ก็นี่แหละค่ะ ก็มีกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะคะ วันนี้ มะลิอ่องสวยๆเลยตัดมาใหม่ๆ แล้วก็จะมี พริกกับมะนาวโหกองละ10 บาทนะคะวันนี้ขายเอาใจลูกค้าเลยวันนี้ แล้วก็มีเสาวรส แล้วก็มีฮอลแลนด์ มีกล้วยหอมจันทร์ฮอลแลนด์ และมะละกอแขกดำนะคะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ แล้วก็มีมันเทศ มันเทศวันนี้มีแต่สีส้มนะอันนี้พี่เพนสั่งเขานะ ของตัวเองยังไม่ได้ลงเลยค่ะพอโควิดพี่เพนก็ไม่กล้าลงของเยอะ ข้าวโพดอะไรก็ยังไม่ลงมีฟักทองอยู่นิดหน่อย แล้วตัวนี้จะเป็นนางเอกของพี่เพนก็คือไผ่บงหวานนะคะ ต้นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งไผ่กินสดอะค่ะ วันนี้พี่เพนเอามา2เบอร์ ตัวนี้จะเป็นเบอร์2ต้นละ200นะคะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาได้ ตัวนี้ก็จะเป็น เบอร์1อยู่ด้านเบอร์3อยู่ด้านหลังนะ ต้นละ100 บาทก็ประมาณนี้แหละค่ะวันนี้มาแบบสบายๆเป็นอาทิตย์แรกที่ได้ออกมาเนาะ ก็ช่วงนี้เหมือนที่พี่เป็นลงคลิปให้ดูค่ะ น้ำที่สระก็ล้น เราก็ต้องอยู่ระวัง ปลามันจะออกหมดอะค่ะ ต้องระวังเรื่องน้ำนิดนึง ปลามันจะออกล้นสระตัวนี้ก็จะมีฮอลแลนด์นะคะ มีฮอลแลนด์ แขกดำมีอยู่4ลูก ฮอลแลนด์มีอยู่4ลูก ก็ แทบจะอินทรีย์ 100% แล้วค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้อะไรเลย นะคะ แล้วก็มี เดี๋ยวพี่เพนให้ดู เสาวรสเก็บไว้หลายวันมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มันจะช้ำๆนิดนึง วันนี้เสาวรสพี่เพนก็ขายแค่10 บาทนะคะ วันนี้เปิดตลาด ดูกล้วยหอมจันทร์ กล้วยหอมจันทร์ดู มันเต็มที่จนมันแตกเลยอะค่ะ ให้ทายหวีนี้พี่เพนจะไอเครือนี้พี่เพนขายเท่าไหร่ พี่เพนจะขาย100นะคะ แล้วก็ลูกค้าต่อลดได้อีก วันนี้เอาใจลูกค้าเต็มๆ สวยงามค่ะ นะคะ เพราะว่าพี่เพนปล่อยให้มันแก่เต็มที่เลย มันก็จะอวบๆประมาณนี้แหละ จริงๆในเครือหนึ่งมันสามารถมีได้เยอะกว่านี้อีกนะ แต่พอดีช่วงนี้ต้นมันยังเล็กอะ่ะ ยังไม่ได้ขยายเพิ่มเลยค่ะ หอมจันทร์ ยังไงก็แวะมาอุดหนุนได้นะ พี่เพนก็อยู่หน้าชาชักเหมือนเดิมค่ะ ก็อยู่หน้าชาชัก ต้นพันธุ์ก็ส่งได้ ถ้าเกิดสนใจยังไง ชาชัก ชานมสดที่ตลาดกรีนมอพี่เพนจะอยู่ประมาณตรงนี้ค่ะ ก็แวะมาได้ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ที่กรีนมอนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า